โอเคสวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวินาครับ
โค้งสุดท้ายแล้วครับวันนี้เดินทางมาถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยเป็นไงฮะเจอสภาพอากาศบรรยากาศ
ก็เป็นกังวลอยู่ครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็น้ำหนักก็เหลือนิดเดียวแล้วก็ค่าน้ำก็ดีแล้วครับครับผม
เหลือนิดเดียวนี้ประมาณกี่ปอนด์ได้น้อง
ประมาณปอนด์หนึ่งปอนด์กว่า
อืม
ครับผมประมาณเจ็ดแปดขีดครับ
ครับผมก็ถือว่าทำได้สบายๆ
ครับทำได้สบายๆครับ
น้ำหนักนี้ เป็นไงมาเจอสภาพอากาศเห็นเมื่อวานนี้ไปแถลงข่าวด้วย
ครับผม ก็
เจอหน้าคู่ชกน้องเขา
กังวลนิดหน่อยแต่ว่ามันมันก็เหงื่อออกดีอยู่ครับ ครับผมไม่ไม่ไม่อย่างที่คิดไว้คิดว่าจะเหงื่อไม่ออกแต่แต่แต่ที่นี่เหงื่อออกเยอะอยู่ครับ
อืมพูดถึงบรรยากาศเมื่อวานเนาะเราก็ได้มีโอกาสไปเจอ
ครับผม
ทางด้านของน้องเขาโค้งสุดท้ายเป็นเนื้อตัวน้องเขารู้สึกว่าแบบดูดูเล็กลงไหมหรือว่าเขาจะ
ก
ไวกว่าเราไห็ม
มาตอนนี้มันยังดูไม่ได้ก็ต้องรู้หลังจากที่ชั่งเสร็จแล้วก็น้องเขากินมานะครับ
อืม
ครับผมครับ
ถึงโค้งสุดท้ายแบบนี้ความมั่นใจของหนุ่มสุรินทร์เป็นไงบ้าง
ตอนตอนตอนมาในเก้าสิบห้าตอนนี้ก็น่าจะเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าแล้วครับผมครับเหลือแค่เหลือเหลือ
เพราะอะไรมันลดลงครับเนี่ย
อ่าไม่เพิ่มเพิ่มขึ้นครับตอนแรกตอนแรกเก้าสิบห้าแล้วก็เพิ่ม
อ๋อ อ๋ออืมอืม
ถ้าชั่งเสร็จก็น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มครับผม
ก็เรียกได้ว่าไฟต์นี้มา
ครับผมครับ
เต็มที่เลยนะครับเราประเมินเกมทางด้านนาฬิกาเนาะหลายคนก็แทบจะหลายคนอะฟันธงว่าเราเป็นรองค่อนข้างเยอะ
ครับผม ครับผมครับ
ในในจุดนี้เราเรารู้สึกเราเราเรากดดันนะพอได้ยินแบบเออเราเป็นรองมากขนาดนั้นหรือว่ามันยิ่งเป็นแรงผลักดันให้เราสู้ดี
ไม่ไม่มีความกดดันอะไรแม่ก็ไม่ไม่ตื่นเต้นอะไรด้วยครับคือมาเนี่ยเพื่อจะจะเอาแชมป์อย่างเดียวครับเพราะว่ามันถ้าเราได้แชมป์เราก็จะดีกว่านี้ครับผมครับ
อืมเราคิดว่ามันมีโอกาสนะที่จะแบบโดนของเราบ้างที่จะไม่ครบยกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ก็นั่นนั่นนั่นอยู่ในแผนด้วยครับเพราะพยายามจะน็อกน้องเขาอะถ้าห้ายกแล้วมันก็มันก็จะถ้านับคะแนนก็อาจจะดูยากจะแพ้เขาครับก็อยากจะน็อกน้องครับ
คราวนี้เรื่องของความเร็วเนาะนาฬิกาหลายคนก็บอกว่าค่อนข้างเร็วที่จะเร็วกว่าเรามากตัวเนี้ยเรานอกจากความเร็วแล้วในส่วนตัวเขาในส่วนตัวเราเนี่ยคิดว่าน้องเขามีอะไรดีในตัวเขาอีก
อ๋อน้องก็มีความเร็วแล้วก็มีอาวุธที่คมครับผมแล้วก็มีลูกจุกจิกครับผมครับ
แต่มั่นใจเอาอยู่ได้แน่ๆอืม
ครับความมั่นใจครับก็ ครับผม
โอเคยังไงเนี่ยอ่าดูทุกนี้ครับเชื่อว่าคนไทยที่ประเทศไทยรอชมแล้วก็รอเชียร์ไฟต์นี้เราเป็นจำนวนมากแหละนะฮะอยากจะส่งแรงใจส่งเสียงอะไรถึงแฟนมวยชาวไทยที่รอเชียร์เราครับ
อ่าฝากแฟนคลับหนุ่มสุรินทร์นะครับที่เชียร์หนุ่มสุรินทร์นะครับทั้งแฟนคลับชาวไทยแล้วก็แฟนคลับทั่วโลกนะครับหนุ่มสุรินทร์จะเอาเข็มขัดกลับประเทศไทยครับแล้วก็เส้นนี้เป็นเส้นแรกของรุ่นนี้ของ ONE Championship ด้วยครับหนุ่มสุรินทร์จะทำให้ได้ครับผม
โอเคครับหนุ่มสุรินทร์ขอให้โชคดีขอนำเข็มขัดกลับสู่ประเทศไทยครับน้องชายขอบคุณครับ
ครับผม ครับ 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 ครับ
ครับจะให้ทาเครุครับพูดถึงความพร้อมที่จะต่อยศึก ONE หนึ่งเจ็ดสามกลับมาต่อยที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ
Mm. We would like to know how ready is Takeru to be fighting in Japan once again in one one seven three.
今週のあのどれぐらい今仕上がってるかっていうのを教えていただいていいですか。
もうだいぶ、あの、疲れも抜けてきたんで、まあ、あとは減量、体重落としたら完璧って感じです。
I'm so good at the good condition for now, and uh, I also uh, almost down to the uh, weight in and with and make weight and uh, ready for it.
อืมเขาบอกว่าตอนนี้condition ของเขาเนี่ยสภาพร่างกายก็ดีมากๆนะครับผมในตอนนี้ก็คือรอในเรื่องของการทำน้ำหนักแล้วก็ weigh in ตอนนี้ครับผมในการทำน้ำหนัก
อยากถามถึงความกดดันของเขานะรู้สึกว่าพอครั้งแรกที่เขามาต่อยที่อาริเกะเราก็พ่ายแพ้แล้วก็ไซตามะก็แพ้คือครั้งนี้มันเป็นครั้งที่สามแล้วเขาต้องมาต่อยที่ญี่ปุ่นครั้งหนึ่งเขามีความกดดันแล้วก็
อืม
มีความมุ่งมั่นตั้งใจขนาดไหนกับไฟต์นี้
อืม Yes, because uh, Takeru fought in Ariake Arena before and he lost that time. And we would like to know, is he under any pressure or to win again in Ariake Arena to get this revenge?
まあ、なので、有明アリーナが今回にかいめの戦いだと思うんですけども、まあ、前回は惜しくも惜しい結果になってしまったんですけども、それについてのプレッシャーであったりとか、まあ、その再びということに対してはいかがでしょうか。
はい。まあ、そうですね。あの、有明アリーナは今のところあまりいい思い出がないんで、あの、今回の試合でいい思い出に変えたなと思います。
As you know, the previous fights that I'm not good at the result actually, but this time I would like to change and I get to the good good result.
อืมครับผมเขาบอกแน่นอนครับผมทุกคนก็จำได้ว่าในครั้งที่แล้วเนี่ยตัวของเขาเนี่ยผลงานออกมาไม่ดีเท่าไหร่แต่ครั้งนี้เขามั่นใจครับที่จะทำให้ผลงานออกมาดีครับผม
พูดถึงคู่ชกของเขาเดนิสพูลิสนะครับเขาเห็นอาวุธอะไรในตัวของเดนิสที่เหมือนกับว่าเป็นอาวุธเด็ดของเขาหรือว่าเป็นอาวุธที่จะต้อง
อืม ที่อันตรายอืม
ป้องกันตัวเป็นที่สุด
ได้ครับ So we would like to talk about Denis Puric. Uh, does he see anything in Denis Puric that he needs to be careful of? What are his best weapons that he sees?
対戦相手のまあ強力な武器であったりとか、まあ、注意する点っていうのはどこにあるでしょうか。
まあ、そう、瞬発力があって一発があるんで、パンチ、まあ、特に左フックは気をつけないとなと思ってます。
So I know that the, the opponent is so the high, high speed, and also the, he focus for the, the worry about is his left hook.
Left left hook โอเคโอเคเอ่อแน่นอนครับผมตัวของเดนิสพิริกเนี่ยสิ่งที่อันตรายก็คือในเรื่องของความเร็วของเขาและอาวุธที่อันตรายของเขาอย่างหนึ่งก็คือหมัดฮุกซ้ายครับ
Left hook.
สมมติไฟต์นี้ครับทาเครุชนะได้ครับ passion ต่อไปหรือว่าเป้าหมายต่อไปเขาวางแผนไว้ยังไงบ้าง
อืม If he beats Denis Puric this time, what is his next goal?
なので、まあ、今週あの勝利した場合の次のあの、まあ、目標であったりとか、対戦したい相手というのはいかがでしょうか。
まあ、もちろんいるんですけど、今はもう日曜日勝つことだけ、あのピューリック倒すことだけ考えてます。
Of course, I have the some of the name, but uh, so far, so, uh, so far I would I would like to focus for the, the this Sunday. So I would like to say this.
Right. Can he let us know a few of the names that he got?
まあ、その名前は今はあの明かしてはいただけないということですね。
勝ってから言います。
So if you if I win, I would like to call out.
Just forget this fight. โอเคครับผมเขาบอกว่าในตอนนี้นะครับผมตัวของทาเครุเองเนี่ยจริงๆเขาก็มีชื่ออยู่ในหัวของเขาแล้วว่ามีหลายๆชื่อที่เขาอยากจะโฟกัสว่าอาจจะเป็นไฟต์ต่อไปได้แต่เขาอยากจะโฟกัสตรงนี้ก่อนแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเขาชนะเดี๋ยวเขาจะ call out ครับผม ถ้าเขาชนะเดนิสพิริกเขาจะ
อืม
call out ชื่อต่อไปเอง
แต่ว่าเพชรต้นก็ยังเผยชื่อยังไม่ได้เผยชื่อไว้
ยังไม่ได้เผยชื่อครับผมใช่ครับ
เขาคิดว่าเขาจะสามารถเอาชนะน็อกดีสเบิร์กได้
อืม Uh, does he think that he can knock out Denis Puric?
なので、あの日曜日は、まあ、ノックアウトすることはできるでしょうか。
はい、ノックアウトします。
Definitely yes.
Definitely ใช่ครับแน่นอนครับ
บอกเขาว่าตอนนี้มีแฟนมวยชาวไทยรอส่งกำลังใจแล้วก็รอเชียร์ทาเครุนะครับผมในไฟท์ที่ชกนะครับแล้วก็อยากจะฝาก message อะไรถึงแฟนมวยชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกที่ติดตามเรา
อืม Mm. Takeru is also very big among the Thai fans, and a lot of Thai fans are sending support towards him. And we would like to know if he have any message for the Thai fans.
タイ人の、まあ、たくさんいるんですけども、ぜひメッセージをお願いします。
はい。はい。はい、そうですね。えっと、本当、あの、ワンに出るようになってから、タイで応援してくれる人たちがすごい増えて、あの、まあ、タイのワンルンピニとか行くたびに、あの、本当、タイのファンの温かさにすごい力もらってるんで、今回しっかり勝って、またタイでも試合できるように、あの、頑張るんで、応援よろしくお願いします。
So thank you for the support that the, all of the Thai fans that after the I debut and uh, one championship, the many people that even I went to the, the one Lumpini, the many Thai people that, that support me. So the, thank you for the support and uh, please support my fight on Sunday.
อืมครับผมเขาอยากจะบอกถึงแฟนๆเอ่อชาวไทยนะครับผมเขาบอกว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยน่ารักมากทุกครั้งที่เขาไปสนามมวยลุมพินีเขาก็ได้เจอกับแฟนคลับชาวไทยนะครับผมสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือช่วยส่งแรง support มาให้เขาในไฟต์นี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับน้องแสตมป์ครับ
สวัสดีค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วน้องเดินทางถึงญี่ปุ่นเรียบร้อยฮะความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้างครับผม
เต็มที่ค่ะก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่
เจอคู่ชงคู่ชกเดินพงเดินผ่านทักทายกันบ้างยังครับ
ทักทายเรียบร้อยค่ะก็หวัดดีเขาก็ถามเป็นไงบ้างแค่นั้น
อืม เหมือนเขาค่อนข้างที่จะ friendly เหมือนกันนะทางคณะ
ค่ะเขาก็แบบเหมือนแบบพยายามมองเราว่าเราจะคุยก่อนไหมถ้าสมมติเราไม่คุยเขาก็จะแบบไม่คุยกับเราแต่เราเป็นเราที่ทักทายเขาก่อน
อืม อ่า ก็ทักทายกัน ชิวๆสบายๆ friendly กันทั้งคู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ความพร้อมโค้งสุดท้ายตอนนี้เนี่ยนะครับน้ำหนักของน้องแสตมป์หลังจากที่หยุดไปนานทำยากไหมน้ำหนักโค้งสุดท้ายครับน้องแตม
ถามว่าถ้ายากไหมมัน ค่อนข้างค่ะค่อนข้างเพราะว่าด้วยความที่เรากังวลด้วยว่าเราไม่ได้ทำนานกลัวจะแบบไม่ลงเพราะว่าเคยแตะถึงหกสิบเอ็ดเลยก็จะลงมาก็ค่อนข้างยาก
ครับ อื ถึงตอนนี้เหลืออยู่ประมาณกี่ปอนด์ครับ
เมื่อเช้าชั่งไปกินน้ำไปด้วยตอนนี้เหลือประมาณหกปอนด์
ก็อีกประมาณ สองสาม วันได้สบายๆนะ
สองสามได้ค่ะ
โอเคบรรยากาศพอมาถึงแล้วเป็นไงนะน้องแสตมป์ที่นี่
หนาวค่ะ
หนาวเนาะ
หนาวแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าแบบนอนก็คือสบายแต่ถ้าแบบไปลดน้ำหนักมันมันไม่โอเคเลย
อืม เรื่องคิดว่าเรื่องของสภาพอากาศมันจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่จะส่งผลต่อเกมเราไหม
ไม่น่าค่ะเพราะว่าเราต่อยในเราต่อยข้างในเราไม่ได้ต่อยข้างนอก
อืม
ฉะนั้นคิดว่ามันไม่น่าจะมีผลค่ะ
แฟนมวยชาวไทยหลายคนเป็นห่วงน้องแสตมป์กับการที่หยุดไปนานแล้วก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนด้วย เดี๋ยวนี้น้องแสตมป์อยากจะ อัปเดตเรื่องของร่างกายที่เราหยุดไปนานเรามีการเตรียมพร้อมมาตลอดยังไงฝากให้แฟนมวยชาวไทยได้สบายใจนะครับ
จริงๆหัวเข่าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือต่อยได้หมอบอกได้แล้วส่วนร่างกายหนูก็กังวลค่ะเพราะว่าไม่ได้ชกมาสองปีกว่ากังวลว่ามันจะอืดกังวลว่าแบบพอขึ้นไปร่างกายมัน มันไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ก็กังวลค่ะ
ครับ ถ้าเราประเมินจากการซ้อมนะ เรา พอมันเร่งมัน speed มันต่างจากเดิมที่ตอนเราไม่ได้มีการบาดเจ็บมากไหมน้องแตม
ค่อนข้างค่ะแต่ว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้นแค่แบบว่ามันยังเอ๊ะอยู่แบบว่ามันจะเจ็บไหมฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับไฟต์ต่อยค่ะว่าถ้าสมมติต่อยไปแล้วมันเจ็บมันแสดงว่ามันยังไม่โอเคแต่ว่าคิดว่ามันไม่เจ็บแน่นอนค่ะ
งั้นเราว่าที่ซ้อมที่ผ่านมาก็
คือไม่เจ็บไม่เจ็บอะไรเลยใช่
ไม่มีสะดุดเลยที่ผ่านมา
ไม่มีค่ะ
ประเมินคู่ชกของของเราอะคานะไฟที่ผ่านมาแน่นอนเขาสายบู๊เลยและเชื่อว่าไฟเนี่ยเขาก็น่าจะมาเดินชนแสตมป์ตั้งแต่ต้นๆเลยเห็นอะไรในตัวเขาบ้างอะ
เขาเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเดินบทค่ะเหมือนแบบเดินบี้ให้เราหมดแรงแล้วก็ออกอาวุธได้เร็วค่ะ
ตรงนี้นอกจากเรื่องความเร็วอาวุธอื่นๆเขามีอะไรหนักเช่นเตะหรือว่ามีหมัดมีอะไรไหมหรือว่า
คิดหนูไม่รู้ว่าว่ามันหนักหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันไม่น่าจะหนักอาวุธไม่น่าจะหนักแต่อาวุธเร็ว
โดยรวมพอๆกัน ประเมินผลการชกพรุ่งนี้เอ้ยวันอาทิตย์เนี้ยแสตมป์คิดว่าโอกาสที่จะชนะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยให้ตัวเองไว้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อ่ะหนูให้ห้าสิบห้าละกัน
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าคู่ต่อยหนูมันไม่ได้หมูขนาดนั้น
ครับ
แล้วก็อย่างอย่างที่บอกเรารื้อเวทีมาสองปีกว่า มันก็ให้อ่ะห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมเกินครึ่งมานิดนึงนะ
เกินขึ้นมานิดนึง
อ่าโอเคคราวนี้ตั้งเป้ายังไงต่อกับสมมติเราผ่านไฟนี้ไปได้แล้วน้องแสตมป์
จริงๆมองว่าคิกบ็อกซิ่งเสร็จแล้วอยากจะต่อยมวยไทยแล้วค่อยไป เอ็ม เอ็ม เอ
ที่เรียง step แบบนี้เพราะว่า
เราล้างมวยไทยไปนานค่ะรู้สึกว่าไหนๆก็กลับมาแล้วให้มันกลับให้มันครบรอบแล้วกัน
อืม คราวนี้ในรุ่นเราเนาะมันก็มี ตัวในรุ่น top ๆเนี่ยไม่กี่คนแหละนะอย่างเพชรจีจ้านี่ก็กลับมาแล้วนะเหมือนกับแต้มเคยเคยต่อยกับเพชรจีจ้ามา
เคยค่ะตั้งแต่อายุสิบเจ็ดสิบแปด
ย้อนไปไปหน่อยตอนนั้นเล่าให้แฟนๆได้ฟังหน่อยมันเป็นไงเกมวันนั้น
เกมวันนั้นก็คือเราอะหลงเหลี่ยมเขาน้องอะเหลี่ยมเหลี่ยมเยอะเหลี่ยมเก่ง
แล้วปัจจุบันนี้เพชรจีจ้าเป็นไงบ้างครับพัฒนาขึ้นมาเยอะแยะขนาดไหน
น้องน้องเก่งค่ะน้องเก่ง เก่งเก่งมากๆพัฒนาได้แหลกจริงๆ
เหมือนกับตอนที่เราไปที่ค่ายนะแสตมป์เหมือนกับแบบ เรียกหาทางด้านของเวโรแล้วไฟล์ล่าสุดตัวเองก็ต่อยไปแล้วเป็นไงฟอร์มล่าสุดของเวโร
ผิดหวังนิดนึงค่ะเพราะว่าอยู่ๆก็โดนน็อกดาวน์ไปมันก็เลยแบบว่าจริงๆมันควรจบเกมได้
อืม
เพราะว่าคู่ต่อยของเขามันมัน ตุ้ยหนุ่ยเนี่ยหนูรู้สึกว่าเขาน่าจะจบเกมได้แต่เขาจับไม่ได้
อ่า ในแต้มในใจในใจแต้มก็ยังคงมีโอกาสก็อยากจะลองซัดดูสักครั้ง
อยากลองใช่หนูคิดว่ามันมันน่าจะสนุกดี แพ้ชนะหนูไม่รู้แต่มันน่าจะสนุกดี
หมดถ้างั้นไฟท์ที่จะแต้มบอกว่าขอเป็นมวยไทยต่อไปใส่ใส่ทางด้านของเวโรเลยไฟต์ต่อไป
ยังไม่รู้ค่ะต้องแล้วแต่เขากันเลย
แต่ถ้าเกิดฝ่ายประกบประกบมาพร้อมไหม
ก็ไปได้ค่ะประกบมาเงินมาก็ไปค่ะ
ลุยเลย โอ้ ลงตัวเลยทีเดียวนะฮะน้องแต้มโอเคน้องแต้มโค้งสุดท้ายแล้วเชื่อว่าแฟนมวยชาวไทยแหละรอคอยรอชมไฟต์นี้ของแสตมป์กับการกลับมาเกือบสองปีนะที่ต่อยคิกบ็อกซิ่งนะฮะแล้วก็ร้างเวทีประมาณปีกว่าๆฝากเลยถึงแฟนมวยที่รอ support น้องแสตมป์ครับผม
ก็ ขอกำลังใจด้วยค่ะจะทำให้เต็มที่ค่ะก็ อะไรที่ฝึกซ้อมมาก็จะทำให้เต็มที่ในบนเวทีจะโชว์ทุกอย่างที่มีก็กังวลค่ะกังวลเหมือนกันว่าหยุดไปนานจะจะอืดไหมจะอะไรไหมแต่ก็จะกัดฟันสู้ค่ะ
นะสีผมที่มานี่คือ มีใครเป็นไอดอลหรือว่าแบบอะไรในใจยังไงไหม
ไม่มีค่ะก็ด้วยความที่ พี่ๆเขาที่ทำให้อะค่ะ สิบหก Barber เขาก็อยากให้เปลี่ยนลุคไหนๆกลับมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่ไปเลย
อืม เอลแตมได้ไหมเนี่ย
หึ
ไม่มีแต่เอลซ่าแล้วนี่เอลเอลแตม
เอลซ่า
เอาเอลซ่านะฮะ
ไม่มีหนูเป็นเขาไม่เป็นอะไรโรเซ่ใช่ไหม
หรือว่ามาดามแตมไม่ได้ เออโรซี่โรซ่า
โรเซ่หนูเป็นโรซ่าอร่อยดี
อ๋อ โอเคครับน้องแสตมป์ขอให้โชคดีครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเสือคิมครับ
สวัสดีครับ
โค้งสุดท้ายศึกวันหนึ่งเจ็ดสามเป็นไงบ้างมาเจอสภาพอากาศอากาศเย็นที่ญี่ปุ่นเสือคิม
ก็ลำบากครับอากาศมันหนาวมากเลย
อืม
ก็ทำน้ำหนักลำบากครับ
ตอนนี้น้ำหนักของคิมเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ ยังเหลืออยู่นิดหน่อยครับ
อืม
นิดหน่อย
แต่ก็อาจจะแบบเหนื่อยกว่าตอนที่ทำอยู่ไทยนิดนึงว่าอากาศที่ไทยมันไม่ได้เย็นเท่าที่ที่ญี่ปุ่นนะเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าที่นี่มันอากาศเย็นทำยากกว่าไทย ถามว่าเยอะไปก็เยอะครับ
อืม
ปรับตัวเกือบไม่ทัน
แต่เชื่อว่าชิมก็น่าจะหกเจ็ดไฟต์ได้แล้วมั้งมาต่อยที่ญี่ปุ่น
ประมาณเจ็ดไฟต์ได้ครับ
อากาศก็จะประมาณอย่างนี้เนาะ
ก็เคยมาทั้งหนาวทั้งร้อนครับ
อ๋อแล้วชอบบรรยากาศอะไรมากกว่ากันชิม
ก็ชอบครับธรรมดาก็ถ้าวิ่งที่ที่ญี่ปุ่นมาเมื่อก่อนก็จะเข้ายิมมันจะมีแอร์ร้อนให้อะไรประมาณ
อ๋อ
แต่ตอนนี้ที่นี่มันไม่ได้มีแบบนั้นครับ
ครับ คราวนี้มาเก็บตัวที่โรงแรมคิมเดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้ป่ะครับ
ใช่ครับได้วันหนึ่งแล้วครับ
ได้เจอเดินผ่านคู่ชกเราบ้างหรือยังครับคิม
ยังไม่เจอกันเลยครับ
ยังไม่เจอเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่เจอเลย
อืม เป็นว่าการซ้อมที่ผ่านมามีการทำการบ้านหรือว่าศึกษาคู่ชกของเราไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ศึกษาการออกอาวุธก็คือแข้งเขาครับเขาออกแข้งได้ดีแล้วก็ได้ได้ไวแล้วพวก back kick อะไรนั่นเร็วครับแล้วก็ ระวัง แขนเขาที่ไอ้ฝั่งที่ มันมันสั้นนะครับมันเป็นศอกได้ก็น่ากลัวอยู่ครับอันตราย
คิมรู้สึกกังวลใจหรือว่ากดดันมากกว่าชกกับนักกีฬาที่อาจจะเอาเราเรื่องคือครบสามสิบสองกับไม่ครบสามสิบสองนะมันแตกต่างจากกว่ากันเยอะไหมครับ
โอ้ ถามว่ากดดันมากไหมมากครับกดดันกดดันมากๆเลยต
อื่ม
อยกับเขาก็ กดดันตรงที่ว่าเขามีแขนแบบนั้นแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราแพ้ไปเราก็ นะมันก็หลายๆอย่างครับแต่ผมก็ทำใจไว้แล้วถ้าแพ้ก็ คิดซะว่าแพ้คนที่เก่งแพ้คนแขนเดียวที่เก่งแค่นั้นแหละ ครับ
อืม
ถ้าชนะก็ภูมิใจครับว่าไม่เป็นไร
ถือว่าเขาก็เป็นคนที่มีดีกรีนะเป็นอดีตถึงแชมป์ Road to ONE ก็ถือว่าเป็นนักชกที่เก่งอีกคนหนึ่งเลย
ใช่ ใช่
ก็อย่างที่คิมบอกว่าแขนอีกข้างหนึ่งเขาแบบไม่ใช่ว่าเหมือนกับมันอาจจะอันอาจจะแบบอันตรายกว่าคนที่แบบสวมนวมด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
อีกข้างหนึ่งของเขาตรงนั้นน่ะเนาะอืม
ใช่
คิมประเมินเกมของคิมไว้คิดว่ามันจะมีโอกาสไม่ครบยกเกิดขึ้นไหมน้อง
ถ้าผมต่อยทุกครั้งสไตล์ผมก็เดินต่อยเดินเดินเข่าเดินศอกอยู่แล้วครับก็ อยากให้ไม่ไม่ครบยกครับแต่ว่าน่าจะถ้าไม่ครบยกก็น่าจะสนุกครับเพราะว่าผมจะต่อยเขาแบบเต็มที่เลยครับจะต่อยแบบแบบเต็มที่เลยเหมือนเหมือนต่อยกับคนที่ปกติครับ
อืม ครับคราวนี้เรื่องพิกัดน้ำหนักของเราเนาะร้อยสี่สิบห้าปอนด์ ตรงนี้มันคิดว่ายืนระยะได้ยาวๆหรือว่าคิดพอต่อยแล้วรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไปไหมหรือว่าเต็มเวทหรือยังน้ำหนักนี้
ก็ตอนนี้คิดว่าร้อยสี่ห้า ได้ต่อยไฟล์แรกก็รู้สึกว่า ไปมารู้สึกว่ามันเริ่มจะใหญ่เกินไปครับแต่ก็ขอยืนระยะนี้ร้อยสี่ห้าสักสักหน่อยหนึ่งก่อนครับเพื่อเข้าใจในการทำน้ำหนักการคุมน้ำหนักการกินว่า มันจะลดได้ไปได้ถึงขนาดไหนครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มพัฒนาในการลดน้ำหนักเริ่มเริ่มลดได้ดีขึ้นครับ เริ่มไม่เหนื่อยมากเหมือนเมื่อก่อน
ไม่แน่ใจว่าเสือคิมได้ชมฟอร์มการชกของอดีตคู่ชกเรารู้สึกว่าเนื้อหอมนะเสือคิมมีคนเรียกหาค่อนข้างเลยเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นแอนดี้อาร์เซมเนาะแล้วก็ล่าสุดอย่างโอทิสแบ็คฮอนที่ชนะมาเขาก็บอกว่าอยากจะแก้มือกับเราเห็นฟอร์มการชกของอดีตคู่ชกเราไหมสัปดาห์ก่อน
อ๋อ ครับ อ่าอันนี้ขอโทษจริงเออที่ผมลืมดูครับพี่แต่ผมรู้แล้วว่าเขาเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาอยากเจอผม
อ๋อ อ่ะฮะ
เออแต่ผมยังไม่ได้ไปดูย้อนหลังเท่าไหร่ครับ
ยังไม่ได้ดูเลยนะฮะ
ยังครับ แต่เขาผมเจอเขาข้างล่างอะไรเงี้ยเขาก็เจอกันถ่ายรูปกันตลอดนิสัยดีครับคนนี้ แต่ถ้าจะเจอเขาได้ได้ตลอดครับต่อยได้
อืมคือพร้อม standby รออยู่แล้วขอแค่มีสัญญาแล้วก็ตามมาเจอกันได้เลย
ได้ครับพร้อมครับ อ๋อใช่ครับ
แต่เขาเหมือนจะไปต่อยรุ่นร้อยห้าสิบห้านะล่าสุดเขาจะใหญ่ไปร้อยห้าห้า
ร้อยได้ร้อยสี่สิบห้า ร้อยห้าห้าเลยครับ
เฮ้ยก็ตัวใหญ่นะ
ไม่ไหวครับ
ถ้างั้นก็ลงมาร้อยสี่ห้าได้ถ้าขึ้นไปก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
อืมตั้งเป้ายังไงต่อครับน้องชายสมมติผ่านไฟนี้ไปได้
ก็ถ้าผ่านไปนี้ไปได้ก็ ต่อยกับใครก็ได้ครับแต่ขอให้มีรายการเร็วๆหน่อยก็อยากทำฟอร์มให้มันดีครับตอนนี้ก็ อยาก อยากสร้างตัวครับอยากได้แบบว่าไป มีธุรกิจครับตอนนี้อยากต่อยมวย เพื่อเอาเงินไปทำธุรกิจตอนนี้
ธุรกิจของคิมตัวนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้มันมีแค่ทำขนมทำของขายเล็กน้อยๆครับแต่ทีเนี้ย
อ่า
ถ้า ชนะมีเงินเยอะก็อยากจะซื้อที่ซื้อทางแล้วก็เปิดเป็นที่ขายของอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าใช่ครับเออแบบเป็นอย่างนั้น แต่มันใช้ทุนหน่อย
เห็นพี่เสือคิมบอกว่าไฟต์สุดท้ายก่อนแขวนนวมคือชกที่ญี่ปุ่น เอ่อที่ญี่ปุ่นมีความทรงจำอะไรดีๆบ้างครับ
ก็
ประสบการณ์หรือความทรงจำดีๆที่ชกญี่ปุ่น
ที่ชาวญี่ปุ่นประสบการณ์ดีก็เยอะครับทั้งคนญี่ปุ่นก็ดีคนเขาที่ที่ผมมาเนี่ยครับมายิมเขาก็ดูแลดี ได้ต่อที่นี่ก็สนุกดีครับมันก็เจอนักมวยหลากหลายแล้วก็ ประทับใจสุดๆครับมาญี่ปุ่น
อืม รู้สึกชอบบรรยากาศการมาต่อยที่ญี่ปุ่นไหมคิม
ชอบมากเขาก็ชอบเพราะว่าผมเป็นคนชอบแบบไม่เคยออกต่างประเทศครับ เป็นประเทศเดียวที่ผมมาคือญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับมาทุกครั้งก็ชอบครับเพราะชอบอากาศหนาว
อ๋อ
ครับ
พอมาแล้วเรื่องของอาหารการกินเราเตรียมมาเองไหมหรือว่ากินได้อาหารญี่ปุ่น
ก็อาหารญี่ปุ่นก็อ่ากินได้ครับแล้วก็เตรียมไอ้นี่มาครับปลาปลาอินทรีมาของพี่แพรรี่เอาเอามากินด้วย
อ๋อ เฮ้ยเหมือนพี่เบย์ที่เป็นญาติเราใช่ไหม
เป็นพี่น้องกันครับ
อ๋อเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ใช่ครับ
อืมแหม เพิ่งจะรู้เหมือนกัน <laughs> เออโอเคเตรียมมาด้วยเลย
<laughs> ครับ เตรียมมาด้วยครับ
โอ้เรียกว่าขนเสบียงมาเสิร์ฟตัวเองเลยก็ว่าอย่างนั้นนะครับผมอ่ะโค้งสุดท้ายแล้วเสือคิมนะครับฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชมแล้วก็รอเชียร์เราวันอาทิตย์นี้ครับ
ครับ ก็ไฟล์นี้ผมก็จะจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับเพราะ อ่าจะไม่เอาชัยชนะกลับไปให้ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับผมโชคดีครับเสือคิมรอเชียร์ครับผมครับ
ครับผมครับพี่ขอบคุณครับ